ทีนี้คนที่จะเป็นคนฟ้องหรือเป็นทนายที่จะดูแลเรื่องนี้ ไม่รู้จะใช่ทนายเดชาหรือเปล่า เพราะเมื่อวานเนี่ยทนายเดชาโพสต์ในเพจทนายคลายทุกข์หญิงที่ถูกลิงทำร้ายเนี่ยติดต่อให้ทนายเดชาฟ้องลิงแล้ว จะได้เป็นคดีตัวอย่าง เพราะลิงมีพฤติกรรมเป็นมาเฟีย วันนี้ทนายเดชาให้สัมภาษณ์กับเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ เอาประเด็นแรกก่อนเลยที่เมื่อสักครู่ผอ.บอกว่า ได้เฉพาะช้างกับกระทิง
เออ
ทนายเดชาบอกว่า ได้ทั้งหมด ฟ้องได้ทั้งหมดไอ้คำว่าช้างกับกระทิงเป็นระเบียบภายในของเขาเท่านั้น
แต่จริงๆกระบวนการชั้นศาลมันใหญ่กว่าระเบียบภายในของหน่วยงานน่ะ
ก็ในเมื่อลิงอยู่ในความดูแลของใครล่ะลิงอยู่ในความดูแลของอะไรกระทรวงหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นทางกระทรวงก็ต้องจัดการเรื่องนี้พูดไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเลยนะ
ค่ะ
ว่าทำไมปล่อยให้มัน เลยเถิดมาขนาดนี้ได้แล้วไปฟังให้สัมภาษณ์เนี่ยให้ปรับตรงปรับตัวผมไม่รู้สงสัยก็คงฟังผอ.เผด็จหรือเปล่านะ ให้มาปรับตรงปรับตัวอะไรยังไงนี่คือการแก้ปัญหาเหรอฟ้องได้ทำไมจะไม่ได้อันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือแล้วถ้าจะฟ้องจะฟ้องอะไรได้บ้างฟ้องทางแพ่งได้ครับทางแพ่งก็คือเป็นการละเมิดละเว้นปล่อยปละละเลยไม่มีมาตรการป้องกัน แล้วฟ้องอาญาก็คือเอาผิดกับเจ้าหน้าที่อุทยานประจำจังหวัดลพบุรีคือมีหน้าที่ป้องกันถูกไหมไม่ป้องกันก็ผิดอะไร
157
157ดังนั้นทำไมจะฟ้องไม่ได้ และถ้าฟ้องได้ ทนายบอกมั่นใจไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคและจะได้เป็นบรรทัดฐานเลย เห็นหัวประชาชนบ้างอันนี้ทนายพูดนะไม่ใช่เห็นหัวลิงอย่างเดียวเห็นหัวคนบ้างขนาดฝรั่งที่ภูเก็ตยังเพิกถอนวีซ่าเลยแล้วทำไมไม่ถอนวีซ่าลิงซะบ้าง ย้ายมันออกไปเถอะ เอาฟังเสียงทนายสิ
การที่จะฟ้องเขาก็โกรธนะผู้ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้กรมอุทยานก็ทำอะไรไม่ได้เขาเลยโกรธก็อยากจะให้ผมเนี่ยดำเนินการฟ้องร้องทั้งทางแพ่งทางอาญามันไม่ใช่เรื่องขำแล้วเรานึกถึงเวลาเราเดินเดินแล้วโดนหมาจรจัดกัดเนี่ยเราก็ฟ้องได้ทำไมจะฟ้องไม่ได้นะใครให้อาหารลิงใครเป็นเจ้าของลิงก็กรมอุทยานเนี่ยต้องรับผิดทางแพ่งนะเขาเรียกความรับผิดทางละเมิดเนื่องจากการละเว้นหรือการปล่อยปละละเลยไม่มีมาตรการป้องกันตามสมควรทำให้ประชาชนเดือดร้อนเราก็อาจจะฟ้อง157มันก็มีมูลพอที่จะฟ้องได้มันจะได้มีบรรทัดฐานเนี่ยเจ้าที่จะได้เห็นหัวประชาชนบ้างเห็นหัวลิงอย่างเดียวแต่ไม่เห็นหัวประชาชนขนาดฝรั่งที่ภูเก็ตเขายังเพิกถอนวีซ่าเลยแต่ปรากฏกรมอุทยานไม่ยอมเพิกถอนวีซ่าลิงแทนที่จะให้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ยังไม่เพิกถอนวีซ่าลิงเหมือนเดิมมีคนโทรไปข่มขู่เขาไม่ให้ฟ้องลิงไม่ให้ฟ้องกรมอุทยานพูดทำนองว่าคนอื่นเขาโดนลิงกัดก็ต้องทนทนไปถ้าเกิดว่าฟ้องลิงแล้วอาจจะอยู่ไม่ได้นะผมว่าลิงที่เนี่ยมาเฟียจริงๆอ่ะเขาก็ไม่บอกเราเป็นใครแต่ว่าไม่รู้เบอร์ของทางผู้เสียหายได้ยังไงนะครับ
ครับ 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 ครับคุณผู้ชมประเด็นท้ายเนี่ยสำคัญทนายเดชาบอกว่าโทรกลับมาบอกเรานะนี่เมื่อกี้เลย มีคนโทรไปขู่คุณอ้อม บอกขนาดเราคนลพบุรีคนอื่นๆโดนกัดยังไม่เป็นไรเลย นี่คนลพบุรีจริงหรือเปล่าเนี่ย โดนแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่โต โอ้โห โดนขู่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะ เราก็เลยสอบถามไปที่คุณไอซ์น้องชายของคุณอ้อมนะครับคือตัวคุณอ้อมเนี่ยแกบาดเจ็บสาหัสนะอย่างที่บอกนะกระโพกสะโพกแกเคลื่อนแล้วก็หัวเข่าแกแตก น้องชายบอกว่ายอมรับว่ามีคนมาขู่จริงแล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกตกใจแล้วก็กลัวแล้วตอนนี้เนี่ยก็ยอมรับว่าไปปรึกษาทนายจริงแต่ขอดูก่อนละ
อ้าว
ยังไม่รู้ว่าจะฟ้องหรือเปล่าเริ่มรู้สึกกังวลแล้วก็กลัวจากการโดนขู่
เขาเป็นนักข่าวบอกว่าเป็นนักข่าวของช่องอะไรเขาไม่ได้พูดเขาบอกว่าแล้วที่คุณบอกคุณทนายเดชาว่าคุณจะฟ้องกรมอุทยานจริงไหมผมก็เลยบอกว่าเป็นการปรึกษาเฉยๆเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะหาคนเยียวยาตรงไหนเพราะลิงมันทำร้ายให้พวกผมได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่าอ้าวที่คนอื่นโดนกัดเขาก็โดนกัดกันเยอะแยะทำไมคนอื่นเขาไม่ฟ้องอ่ะทำไมคุณต้องไปฟ้องอ่ะบอกผมไม่ได้ฟ้องคุณฟังผมก่อนเขาก็บอกว่าอ้าวงั้นคุณก็ไปคุยกับทนายของคุณให้มันเรียบร้อยแล้วกันแล้วก็ขอไลน์ผมไว้พอ add ไลน์ปั๊บเขาก็มีไลน์ขึ้นมาแต่ไลน์เขามันไม่มีตัวตนก็เลยบล็อกเบอร์ไว้เพราะรำคาญที่เราพูดไปว่าฟ้องเนี่ยเราไม่ได้ฟ้องนะเราก็ไม่ได้เอ่ยว่าเราจะไปฟ้องนะผมก็ไม่อยากจะฟ้องจังหวัดเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ไงครับเราจะต้องทำมาหากินในนี้ทีนี้จะไปฟ้องกรมอุทยานซึ่งมันก็ยากอีกอะค่าทนายเดินทางเสียไปกลับนู่นนี่นั่นไหนจะต้องเสียเวลาได้ไม่คุ้มเสียแล้วจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยต้องหยุดเรื่องการฟ้องไว้ก่อน
แต่เบื้องต้นก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้ครับเมื่อตอนเที่ยง 44 นาทีที่ผ่านมา วงจรปิดเนี่ยมันชัดมากลิงนี่มันกระโดดถีบเลยนะฮะ
แล้วในใบแจ้งความก็เขียนว่ามีลิงกระโดดถีบจากด้านหลังแล้วแย่งอาหาร
คือคำแนะนำของผอ.แกบอกว่าก็อย่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อย่างเคสเนี้ยก็บอกให้เหมือนอะไรเลี่ยงอะค่ะเหมือนท่านบอกว่าเรารู้ว่าลิงสมมติเดินมาแล้วเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เลี่ยงเราอย่าเดินไปแต่อย่างเงี้ยค่ะเคสของคุณไอซ์คุณอ้อมเนี่ย
มันเข้าด้านหลังนะ
แล้วกำลังจะมาขึ้นรถซื้อกับข้าวมาจากตลาดกำลังจะมาขึ้นรถเพื่อขับกลับบ้าน
แล้วคล้ายๆมันซุ่มกันอยู่แล้วมันทำงานเป็นทีม2ตัวนะ มันมา2ตัวนะตัวหนึ่งกระโดดถีบอีกตัวหนึ่งกระชากถุงอ่ะ
ถ้าไม่ขึ้นรถแล้วจะกลับบ้านยังไงเดินเลี่ยงใช่ไหม หรือต้องถือไม้พกไม้ตลอดเวลาหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องนี้จบยังไงนะฮะ
ค่ะ ท่านผู้ชม